สวัสดีครับพี่น้องครับ กำลังเคลียร์ปัญหากันครับ ทั้งคณะกรรมการผู้จัดงานผู้ใหญ่บ้าน ให้เพิ่นอยากเพิ่นให้หันบางพี่ครับเพิ่นขึงเสียกไว้ให้ละ ครับเพิ่นขึงเสียกไว้ให้แล้วเนี่ย อันนี้คือหน้าเวทีใหญ่พี่น้อง รวมฟอกันที่มาตกอยู่ล้อรถนี่ พอตกล้อรถนี่นี่ครับ มองเบิ่งเขา เหลือแค่นี้เองเหลือประมาณ เหลือประมาณสามสิบเมตร ครับ แล้วมันได้ก็เลยบอกทั้งเพื่อนว่า มัน คนเบิ่งมันหน่อยครับ พื้นที่การเบิ่งมันหน่อยผมขอหันมาทั้งที่ได้บ่ขอมาอยู่ทั้งเพีย ครับ ขอมาอยู่ทั้งพี่
หน้าที่บ่หลับบ่นอนนะ ตัดผมมาใหม่รอ
เอาแม่ตัดผมเดี๋ยวนึงน่ะ
บ่ครับกินข้าว
ตัดผมมาใหม่บักยางรอครับพี่น้องครับ
เป็นตาได้เมียห่างเคียงเติมอีกบ่เนี่ย
บ่บ่บ่มีหางเครื่องที่สิบ่ได้
เอาเอาเนี่ยเบิ่งคลิปว่านั่น
อ่า
แม่บ้านเบิ่งคลิปว่านั่น
เออ มีหางเครื่องที่บ่ได้อยากได้แม่ค้าอยู่
ญาติได้เพิ่นจัดสรรคนอยู่ทาง เป็นซอบบ่เนาะ
เนี่ยโอ้แต่ท่านถ้าเพิ่นให้ทั้งนี้เหลียวงามเลย
งามงามมันลึก
ครับ งามเนี่ย
ได้ทั้งใดก็ได้มันลึกคนหลาย
ครับต้องทั้งนี้แหละครับเหมาะสุดละ ว่าจะต้องต้องเคลียร์ก่อน มันคุยกันหลายอย่างครับพี่น้องต้องเคลียร์สังกะสี เคลียร์ร้านค้าเขาอีก ครับ กำลังโซเลกันอยู่พี่น้อง ให้มันตกผลึกให้เรียบร้อยกันครับ ลงไปได้หาได้ง่ายต้องไปเพราะว่าต้องไปคุยกับ ผู้รับเหมาอีก ครับ ปัญหาเกิดหลายอย่างครับ เพราะว่าสังกะสีก็แอมจนสิเบิดแล้วเนาะ เพิ่นเหลือแต่งอจากนี่มาหา เวทีเขาก็เหลืออีกบ่กี่แผ่นอีก บ่เกินเจ็ดแปดแผ่นเพิ่นก็เสร็จงานเพิ่นแล้วไหมครับ ก็บ่เข้าใจเพิ่นวางแผนกันจั่งใดเนาะเนาะเพิ่นคือเอาหลายนี่แต่
ไปเลยย้ายเลย
ลมวีวีเลยครับ คือจั่งลมฝนนี่แหละ แสดงว่ารถสังกะสีก็น่าสิเตรียมรื้อแล้วครับ เพราะว่าถอยดากไปหาสังกะสีแล้ว ครับ เพิ่นเพิ่นสิรื้อออกอยู่แม่นบ่พ่อ
หรือ
อ๋อ ครับครับ โอเคครับผม อ้าว แสดงว่าเคลียร์แต่รถเคลียร์แต่รถแม่ค้าออกพวกผมก็ตั้งเวทีได้เลยครับ แม่เคลียร์รถออกเลยก็ได้นะครับ เวทีได้ลงเลยมันครับผม ครับ
รอเวทีมาก่อนค่ะ
เวทีมาแล้ว <laughs> รอคนขี่บ่แม่นรอเวที โอ้ แม่บ้านขี่บ่เป็น ที่เพิ่นวางแผนกันตั้งแต่บัดแรกคือเอามาลายนี้เนาะ
บ่ได้นั่นเลย เพิ่นผู้เจ้าภาพเนี่ยบ่ได้นั่นเลยร้านค้าวางเองเนี่ยว่ะ
พี่
ครับ
เอ่อระยะได้บอกคนเด้อครับเดี๋ยวออก
เอาโฟกัสกลางแหละครับ
อ๋อประมาณประมาณขอบปูนนะเนาะ
เอากลาง เอากลางเดี๋ยวสิยางขอบอันนี้แหละครับ
โอเคโอเค
ยาง พี่เอาจากขอบปูนมาเป็นกลางนะ
ขอบขอบไอ้
จากขอบปูนมาเนี่ยมานี่เป็นกลาง
แม่แม่นแม่น
ครับ ว่า center มันอยู่ไหนมาครับเอาจากขอบปูนเนาะ แต่ที่จริงก็กะด้วยสายตาก็ได้ครับแต่เอาความชัวร์ เอ๊ะ สังกะสีก็เริ่มเยอะแล้ว หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบ สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สี่สามห้า
ที่มันหลายอยู่
สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ สี่ห้า เอ็ด สามสี่ แปด หกสิบแปดก็สามสิบสี่ครับ สองสาม สิบแปดเก้า สี่สามห้า
อันนี้เขาเป็นญาติที่ออกเขา
ครับ
ได้ปะ เจ้าตั้งตั้งริมปูนเลยเพราะว่าจะเอาขาดเอาโรงเรียนเลย
อ่า เดี๋ยวรอเพิ่นเคลียร์อันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
เวทีฮอดนู่นเลยบ่
บ่บ่ฮอดครับบ่ฮอดบ่ฮอดบ่ครับ เวทีอยู่หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสามสี่ห้า ฮอดนี่ครับ
ลำโพงอยู่นี่
แม่นสุดลำโพงอยู่เนี่ย
ตอนนี้ก็คือยังนั่นได้
ครับ
นี่คือลงได้
ได้ได้
แต่นี่ไปฮอดนู่นเนาะ
ครับ
ครับผม แม่น เพราะว่าเพราะว่าโซนปูนมันกว้างไง ครับผมเข้าใจครับเข้าใจครับ เอาเลย ผมเข้าใจ อัดทั้งพูดเลย ผมใหญ่นี่หนักกว่าผม งานน่ะ
คอยแก้คอยแก้
โอเคขอบคุณมาก ผมน่ะผมน่ะผมอยากแก้ตอนผู้ใหญ่ว่าจะตาย ขอบคุณมาก ผู้ใหญ่ว่าหาจังสีผมผมโดนน่ะสารคามกู
เอา
ตะโกนมันบ่ได้
เอาฟังพระเจ้ามาลาพรุ่งนี้แต่ทีแรกอาจจะไม่ได้แก้ก็ได้งานอ่ะ
มันบ่แม่น เออ คนนี้นะ คนนี้แม่ผมก็บอกว่าอยู่ว่า หมอลำแต่หมอลำผมถามแต่พวกปีเตอร์อะไรบ่ได้ปีเตอร์เราผมก็เลยตอบบ้างไว้ให้คนนี้ว่า ป่านนี้ถ้าเสียมาถามผมว่าหมอลำเป็นยังไงปู่โอ้ยผมมาจากลูกพี่เลยว่ะผู้ใหญ่กูเป็นมาผมบอกแต่ก็จะเป็นไปได้จะไปบอกคนนี้ว่ะ บอกนะ
เรียนตัวนี้ลึกฮอดใจนี่
รอเพิ่นออกก่อนล่ะป่ะ
กำลังค่า
ครับให้เพิ่นออกก่อน
การย้าย ย้ายไปอยู่ข้างผม
จังตีย่างเที่ยเดียวโลด
ไอ้ยุทธ
ครับ
เวทีจะหอดใช่ครับ
ไอ้ที่ผมจะสังกะสีออกก่อนผมจะเสียหู
บ่บ่ บ่บ่หน้าเวทีจะสิอยู่หม้องไหนผมสิจัดร้านค้าผมลงนี่
นั่นแต่ละเพียนจะย่างใส่บ่หนึ่ง
อันนี้คือกลางไปให้หลัง
อันนี้อันนี้โฟกัสกลางแต่ว่าถอยใส่ผมบ่ฮู้
ยังบ่ทันได้รู้
หน้าเวทีน่ะบ่บ่
ครับ อันนี้กลางอยู่นี่
หน้าเวทีน่ะสิอยู่เกินบ่เกินนี่ดอก
บ่อันนี้อันนี้โฟกัสกลางบ่ฮู้ว่า
ครับครับครับ
เออสังกะสีออกก่อนว่ามันเวทีมันสิไปฮอดใส่
โอเคโอเคพ่อโอเคโอเค
แต่ว่านี่คือกลางสนามนี่
ครับ
คันพี่เขามาสัญญาน่ะเดี๋ยวตำบลประการทุ่งน่ะเรียกเรียบร้อยเลยเด้อครับเพราะเขาจะมาเบิ่งหมอลำอยู่ได้มื้อนี้
บ่ได้ยากนี่แหละ บ่ได้ยากนี่แหละ
เขาหาหมอลำอยู่นี่
เออบ่ได้ยากบ่ได้ยาก
แต่เขาหามืออยู่นี่
แต่ว่าปีหกแปดมกราคมเมษายนบ่ต้องมาถามผมเด้อ
โอ้ปีหกเจ็ดนี่นะหกหกแปดเพิ่นแหละ
งานครับ
โอ้ยหิเท่าแรงบอกแล้วกูต้องมาแค่ที่ดาวน่ะ
บ่บ่ต้องมา
โอมาก่อนมาเบิ่งก่อน <laughs> เบิ่งหมอลำก่อน
หกแปดเต็มแล้วหกแปดมกราคมเมษาบ่ต้องมา
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ
รถยังไม่ได้จอดได้บัตร
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ